สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์สยามแตกเมื่อนักธุรกิจสาวคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์อย่าง คุณสิริรัตน์กิจพ่อค้า ซี อี โอ แห่งมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นจำกัด แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและความงาม จัดโปรเจกต์ร่วมกิจกรรมเดินขบวนพลังหญิงเปลี่ยนโลก ใกล้ชิดนางงาม MANA Women Power พลังหญิงเปลี่ยนโลกเดิน Troop รอบสยามสแควร์นำทีมโดย Top ไฟว์ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดยวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์เดือนของสตรีไทย ส่งเสริมความเท่าเทียม ความแข็งแกร่ง ส่งต่อเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมความมั่นใจให้กับผู้หญิงไทย พร้อมด้วยร่วมร้องเพลงกับศิลปินในพื้นที่สยาม สร้างปรากฏการณ์สยามแตกเลยล่ะค่ะ
ก็จริงๆ วันนี้เราตั้งใจค่ะว่ามานาเนี่ยตั้งใจจะมาเอ่อโชว์พลังของผู้หญิงกับ Miss Universe Thailand ทั้ง Top ไฟว์ เลยนะคะเราเห็นถึงความตั้งใจที่มันเหมือนกันค่ะ วันนี้มานาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะปลุกพลังผู้หญิงค่ะมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เราเชื่อมั่นเรื่องนั้นจริง ๆ แล้วก็เป็นความเชื่อมั่นเดียวกับแอนนาเสือนิโคลีนแล้วก็อีกทุกๆ คนเลยใน Top ไฟว์ นี้นะคะแล้วก็วันนี้มีความสุขมากที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆค่ะ มาร่วมประกาศพลังหญิงเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกค่ะ อืมจริงๆ วันนี้เราเริ่มต้นตั้งแต่เช้าเอ่อเมื่อกี้นี้เนาะเราก็มีการเอ่อพูดคุยค่ะ เพื่อสร้างแบบบรรยากาศความความร่วมมือร่วมใจให้มันเป็นเอ่อมองเห็นภาพเดียวกัน ว่าเรากำลังจะทำอะไร เรากำลังจะประกาศให้โลกทั้งใบรู้ว่า ผู้หญิงเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่านั้นได้นะคะแล้วทุกคนก็เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ แล้วก็สนุกมากๆที่ได้ร่วมงานกับน้องๆทุกคนค่ะอ๋อจริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของมานาเลยนะคะ มานาเองเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่ธุรกิจออนไลน์ แต่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน และเราก็เชื่อมั่นว่าพลังของผู้หญิงเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ แล้วพอเรามาเจอเวที Miss Universe เจอ ที พี เอ็ม Global อะค่ะ เรารู้สึกว่ามันคือสิ่งเดียวกัน มันคือสิ่งที่ใช่ แล้วมันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด จริงอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยเอิ่มเอ่อศักยภาพของเรามีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างภายนอกเราดีขึ้นได้ในทุกๆวัน แล้วไม่ว่าจะเป็นเอิ่มจิตใจข้างในหรือชีวิตเราเราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆใช่ค่ะสยามแตกมากวันนี้นะคะแล้วก็ตื่นเต้นดีใจที่ได้ร่วมงานกับเอิ่มคนที่มีมีไม่ใช่แค่ความสวย แต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริง ๆ อย่างน้องๆทุกคนค่ะ
วันนี้ดีใจมากค่ะ การได้ร่วมกิจกรรมกับมานา ถือว่าเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเรามีคุณค่าในตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ถ้าเราเชื่อในพลังของตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แอนนาอยากจะมาพูดบนเวที เอ็ม ยู ที ด้วยก็วันนี้ถือว่าได้รับเกียรติมาพูดกับทุกคนในที่นี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะอยากพูดว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นค่ะแอนนาเชื่อว่าทุกคนมีพลังในตัวเองแค่เชื่อมั่นค่ะ เชื่อว่าตัวเองจะสามารถทำทุกอย่างได้ อย่างแอนนาเองแอนนาก็เชื่อว่าตัวเองจะสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ละกันที่อยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นใคร ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นเพศอะไร เราสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ แค่เชื่อในพลังของตัวเอง
วันนี้รู้สึกภูมิใจเนาะแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับมานา เพราะว่ามันเป็นเรื่อง women empowerment เนาะซึ่งคนคนเดียวทำไม่ได้ เราต้องร่วมมือกันทำทุกคน และดีใจที่ เอ็ม ยู ที ได้มาจับมือกับมานา แล้วก็ ซี อี โอ หญิงที่ทรงพลังคนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เป็นคนที่ inspire หลาย ๆคน และคิดว่าเป็นต้นแบบสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ คนเลย อย่างนิโคล <laughs> คือได้มาคุยแล้วรู้สึกถึงพลัง empower แล้วเราก็ภูมิใจมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเด็กทุกคนผู้หญิงทุกคน แล้วก็ทุกคนบนโลกนี้ได้สัมผัสกับ women empowerment เหมือนกัน
วันนี้ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากอย่างที่พี่นิโคบอกเราคุยกับเอ่อทางคุณบอสแล้วก็รู้สึกได้ถึงพลัง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีพลังในตัวของตัวเอง อยากขอบคุณเขาที่ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้เหมือนกับส่งต่อพลังให้กับทุกๆคนได้สัมผัสและสำหรับโอปอปอมองว่าเรามีเสียงมันอาจจะเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนรวมกันเหมือนในวันนี้ค่ะ มันสามารถเป็นเสียงใหญ่ที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลกได้
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ นะคะ ที่ได้มาร่วมงานที่ powerful ขนาดไหนดูจากชื่อก็รู้แล้วเนาะแบบพลังหญิงเนาะมันก็ powerful มาก ๆ ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่มีกายหญิงอย่างเดียวเนาะคนที่มีใจเป็นหญิงเนี่ยก็สามารถ empower สามารถ empower พลังหญิงอยู่ในตัวของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะ gender ไหน ไม่ว่าจะเพศอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ตัวเองจะไปได้ไกลได้ค่ะ แค่ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ก็จริงๆต้องขอขอบคุณบอสทั้งสองท่านมากๆค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะวันนี้ไอก็ขอเป็นตัวแทนของผู้หญิงผิวสีแล้วกันนะคะที่เชื่อมั่นในตัวเองรักตัวเองแล้วก็เห็นในถึงศักยภาพตัวเองถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็คิดว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งเสียงครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยสานต่ออุดมการณ์ของแบบนางงามทุกคนที่ว่ามี passion ทั้งมี passion ในตัวเองพลังในตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าแค่ชีวิตเราแต่ว่าส่งต่อ passion เนี้ยให้กับคนอื่นๆ อีกทั้งในประเทศไทยแล้วก็ไปถึงทั่วโลกเลยครับ
โอ้โห แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่าเราจูนกันมาก แล้วมัน passion มาก ๆ เราไม่ได้แค่ทำเพื่อเอ่ออะไรบางอย่าง แต่เราทำเพื่อเราเรารู้ว่าจุดประสงค์มันคือการที่เราอ่ะจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงโดยตัวเราเอง เริ่มต้นที่ตัวเราเองให้กับคนอื่นได้ ก็จริงๆจะบอกว่ามานา เอ่อมานาไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะส่งต่อให้คนได้ใช้ได้กินแล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น แต่มานาค่ะคือธุรกิจที่จริง ๆ แล้วเนี่ยถูกก่อตั้งว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน แล้วเราเชื่อว่าทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ